สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับร้านสาธิตเราก็จะมา แนะนำสินค้านะครับจาก MICRO TECH นะครับ นี่คือมิกเซอร์นะครับรุ่น MT สิบหก USB นะครับ รุ่นนี้ สิบหก Channel นะครับผม มีลูกเล่นหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่เอ็มอธิบายเลยครับ
สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเบาเพลงหน่อย ตอนนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ยเราอัดโดยต่อตรงนะครับผมจากโทรศัพท์เข้ามิกเซอร์เลย อ่า สามารถทำได้นะครับผม mix ตัวนี้ ลูกเล่นทั่วไปก็มีเหมือนกับ mix ทั่วไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อี คิว สาม band เบสกลางแหลม แล้วก็มีเพิ่มมาคือคอมเพรสเซอร์ และก็มีฟังก์ชัน USB ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ อ่าแล้วก็ ที่สำคัญมันสามารถใช้ในการประชุมได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถต่อแบบ Playback ได้ อ่า
ดูดูความถี่ด้วยไหมครับ
จูนความถี่ได้ มันสามารถ Playback ได้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่เอ่ออาจจะไม่ชอบ interface ก็ใช้ตัวนี้แทนได้ แล้วก็ที่สำคัญอัดแบบตรงๆได้นะครับผม ก็คือต่อจากโทรศัพท์เข้ามิกเซอร์โดยตรง เหมือนตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเสียงมันจะชัดเจนขนาดไหนนะครับ เวลาเราถ่ายเสร็จ วิธีการใช้ก็ทั่วไปเลยครับผม อ่า มิกเซอร์ทั่วไปแต่ว่ามี option พิเศษตามที่ผมบอก ก็คือเราอัดตรงๆได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม
ครับผมโอ้น่าใช้ทีเดียวรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ จาก MICRO TECH MT สิบหก USB ครับผม สนใจสินค้าชุดนี้ก็มาดูได้ที่ร้านสาธิตนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีพร้อมเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองเสียงกันดูกันนะครับ ว่าหลังจากอัดผ่านตัวมิกเซอร์ตัวนี้แล้วเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ